พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิได้มาลกกาดำนาแล้ว ฮอดยามดำก็สิได้ดำเนาะฮอดยามลกก็สิได้ลกกาก็ได้ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งยายคองเนี่ยบุญวาสนาหลาย
โอ้ย
ผัวข่อยลกกาเก่งเก่งพี่น้องเขาบ่ได้ยากเลยพุ่นน่ะลกไว้เป็นพุ่นน่ะพุ่นน่ะจังสิได้มัดเอา เบ้ย สุดยอดเลยนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าได้ผัวดีก็เป็นจังซี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาเจ้าเท่าเจ้า
ย่องลงไปย่องกูนี่ กูจะตายย้อนก้มย่องไงล่ะ โอ้ย
อยู่ไกลๆแล้วไกลกล้าใช่ได้นี่
ไงคือว่าแล้วนั่นเนาะ ไปเจ้าเอาเจ้ากล้าลกง่ายอยู่เนาะเออ เอามื้อนี้สิเป็นลกกา ตอนมื้ออื่นสิเป็นดำเนาะ เอาพุ่นน่ะโอ้ยกางามงามพี่น้อง เอาเอาเฮ็ดให้เบิ่งส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวยายคองสิไปมัดกาบัดนี้พ่อใหญ่เหี่ยวแล้วลกไว้แล้วพุ่นน่ะ สั่นออกตอนนี้หยา รักบ่มีหยาพี่น้อง ได้จะสามกำเนาะ
เออใส่สามกำกำสามบ่ใส่เต็มก็ได้แบ่งกันมาหนึ่งก็ได้
มันมีขาดหัวโกนแน่อยู่ตอนนี้
นี่อยู่
แต่มันก็บ่หลายดอก
ขาดหัวหล่อน
ขาดหัวโกนเนี่ย
บ่
ขาดหัวโกน
อืมน้ำดำกับเบิ่งเอาล่ะ จะได้มันขาดหัวคนก็เคี่ยวออกล่ะ ยามเขาดำ
เห็นว่าเสร็จไปแล้วหนึ่งมัด เอาสิประมาณประมาณนี้เลยนะ มันพิดมาได้แล้วกับอุ้มยาก อ่า เลยพอดีเลยกินพอดีงามเลย จ้าไปหาขาวจันพันจ้าดี ไปดำดำมันกระเทียนขึ้นเลยติดเลยนี่ขึ้นเดียวแค่นั้นก็ถึงออกมา โอเคเนาะพี่น้องนะแค่นี้แหละ